พี่ครับปีหน้าผมต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วอะแต่ผมเป็นเสาหลักของบ้านแบบนี้ต้องทำไงดีครับคำถามของน้องชัยวัฒน์เนี่ยน่าเห็นใจมากนะครับ เพราะว่าทางกองทัพเนี่ยเขาเปิดช่องให้น้องเนี่ยผ่อนผันเกณฑ์ทหารได้นะครับ แต่พ่อแม่น้องเนี่ยต้องเป็นคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ หรือป่วยติดเตียง หรืออายุมากจนหาเลี้ยงชีพไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยมาดูแลพ่อแม่แทนน้องนะครับ เช่นพี่น้องคนอื่น เคสนี้เนี่ยถ้าน้องเป็นลูกคนเดียวเนี่ยผ่อนผันได้จนอายุ 30 นะครับ แต่ถ้าน้องเนี่ยมีพี่น้องเป็นผู้ชายนะครับครอบครัวเนี่ยสามารถเลือกผ่อนผันได้แค่คนเดียวนะครับ และเคสที่ 2 คือกรณีลาไปเรียนต่อนะครับ อันนี้ผ่อนผันผ่านมหาลัยได้เลยนะครับ จนถึงอายุ 26 ปีนะ choice สุดท้ายคือไปกระซิบกับสัสดีนะครับ แต่พี่ไม่แนะนำวิธีพวกนี้นะครับ เพราะมันคือการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้องชัยวัฒน์เนี่ยผ่อนผันเกณฑ์ทหารได้สำเร็จนะครั